สวัสดีจ้าเด็กๆระดับชั้นป .6 เนาะกลับมาพบกับครูใหม่อีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ครูใหม่จะมาสอนในเรื่องของปรากฏการณ์เรือนกระจกนะจ๊ะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกับครูใหม่กันเลยจ้าตามมาเร็ว อ่ะนักเรียน คราวที่แล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยครูใหม่สอนเกี่ยวกับภัยธรรมชาติใช่ไหมอาทิตย์เรามาต่อกันในเรื่องของปรากฏการณ์เรือนกระจกเนาะมันเป็นอย่างไร นักเรียนปรากฏการณ์การเกิดภาวะเรือนกระจกเนี่ยคือปรากฏการณ์ที่แก๊สเรือนกระจกเนี่ยดูดซับรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้ บางส่วนในเวลากลางวันแล้วก็จะคายรังสีความร้อนบางส่วนกลับมาสู่ผิวโลกในเวลากลางคืนทำให้อุณหภูมิ ในบรรยากาศของโลกเนี่ย ไม่เปลี่ยนแปลง อย่างฉับพลันเลย นะคะ มาค่ะนักเรียนเรามาดูกันว่าแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันคืออะไรเนาะแก๊สเรือนกระจกค่ะลูกคือแก๊สในบรรยากาศเนาะที่ช่วยดูดซับแล้วก็คายรังสีความร้อนกลับสู่พื้นผิวโลกมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน CFC สารไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน HFC ไอน้ำ H2O โอโซน O ห้อย3ไนตรัสออกไซด์ N2O แก๊สมีเทน CF4 และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 หรือว่า CO ห้อย2นั่นเองนะคะด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ทางเคมีเนาะส่วนขวามือก็จะเป็นเขาเรียกว่าชื่อของตัว แก๊สนะคะเรามาดูว่าไอ้เจ้าแก๊สพวกนี้เนี่ยลูกมันได้มาจากอะไรบ้างนักเรียน แก๊ส2ตัวแรกก็คือคลอโรฟลูออโรคาร์บอนกับไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนเนี่ยอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกันมันคือสาร ทำความเย็นเหมือนกันแต่ในปัจจุบันเนี่ยลูกสาร คลอโรฟลูออโรคาร์บอนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กันและเขาจะมาใช้สารไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนแทนนะคะ ทีนี้มาดูต่อที่ตัวไอน้ำ ไอน้ำเนี่ยก็เป็นแก๊ส เป็นของที่ได้จากว่า เหมือน ผลพลอยได้จากแก๊สอื่นๆนะลูกนะ โอโซนได้มาจากอะไรได้มาจากแสงอาทิตย์ไนตรัสออกไซด์ได้มาจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การใช้ปุ๋ยเคมีต่างๆเนาะแก๊สมีเทนก็ได้มาจาก พวกมูลสัตว์พวกอะไรก็ตามที่มันแบบเป็นกลิ่นเน่าเหม็น นะคะ จะมีแก๊สมีเทนทั้งหมดเลยเนาะ คาร์บอนไดออกไซด์อันนี้ก็ชัดเจนก็ได้มาจากเชื้อเพลิงนะจ๊ะประมาณนี้ ต่อไป ในบางกิจกรรมของมนุษย์เราเนี่ยลูกก็จะทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก แล้วก็มันมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจนเสียสมดุลถามว่าแก๊สเรือนกระจกมีได้ไหมในโลกเราในประเทศเราอะไรเงี้ยมีได้แต่ ถ้ามันมีเยอะจนเกินไปอะลูกมันก็จะเสียสมดุล นะคะเช่นอะไรบ้างการเผาป่าถ่านหิน น้ำมันแก๊สเชื้อเพลิงเนี่ยก็คือจะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะอันนี้คือเยอะสุดเลย 62% ปศุสัตว์อันนี้แก๊สอะไรล่ะแก๊สมีเทนอย่างที่ครูใหม่บอกอะไรที่มันเหม็นๆนะลูกมีเผาไหม้บ้างแต่ พวกแบบ เกี่ยวกับมูลสัตว์เกี่ยวกับการปศุสัตว์อะไรเงี้ยจะเยอะมากนะคะเครื่องทำความเย็นคลอโรฟลูออโรคาร์บอน 12% เนาะ ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะไนตรัสออกไซด์ 4% เครื่องปรับอากาศอันนี้ก็จะเป็นตัวไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะคะอย่างที่ครูใหม่บอกว่ามันเป็นสารทำความเย็นเหมือนกันนะคะแต่ว่า ไอตัวเจ้าตัวคลอโรฟลูออโรคาร์บอนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กันแหละนะเขาก็จะมาใช้ตัวไฮโดรแทน ประมาณนี้นะคะตัวนี้ไฮโดรเนี่ยก็จะเหมือนใช้ในชีวิตประจำวันเยอะกว่าเจ้าพวก คลอโรฟลูออโรคาร์บอนอันนี้มันจะแบบในโรงงานอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่เนาะถ้าแบบในบ้านเรือนก็จะเป็นพวกไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะจ๊ะ แล้วหากบนโลกนี้มีแก๊สเรือนกระจกมากไปจะทำให้เกิดอะไรขึ้นแน่นอน 1 เกิดภาวะโลกร้อนและทำให้สภาพอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะส่งผลให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัย อย่างเช่นหมีขั้วโลกอย่างเงี้ยพอมันเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเนี่ยน้ำแข็งขั้วโลกมันละลายไง หมีขั้วโลกก็ไม่มีที่อยู่ฉันจะไปอยู่ตรงไหนน้ำแข็งละลายหมดแล้วจะให้ฉันไปนอนในน้ำแข็งทั้งวี่ทั้งวันฉันก็ไม่มีความสามารถขนาดนั้นเนาะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลงเพราะปริมาณฝนมันลดลงพอเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยอุณหภูมิโลกเงี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงลูกจากที่ฝนตก ตามฤดูกาลก็จะแห้งแล้งหรือจากที่ เขาเรียกอะไรอะตกปกติก็น้ำท่วมเลยอะไรประมาณอย่างเนี้ยมันเกิดวิปโยคไปหมดอะนะทำให้แบบโลกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย หรือว่าทางปศุสัตว์เนี่ยเสียหาย สัตว์อะไรต่างๆล้มตายเพราะอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไงบางทีสัตว์ก็ไม่ได้แบบว่าปรับตัวอะไรได้มากมายนะคะทำให้แบบ เสียชีวิตได้เนาะ แนวทางล่ะแนวทางที่จะลดการเกิดภาวะเรือนกระจกอะไรได้บ้างการใช้จักรยานเพราะว่า ใช้จักรยานมีเชื้อเพลิงไหมไม่มีการเผาไหม้ก็ลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เผาป่าไม่เผาหญ้าไม่เผาขยะเพื่อลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อะไรพวกนี้ไม่ใช่ว่าหุ้ยเผาขยะแค่นิดเดียวเองครูไม่เห็นเป็นไรเลยมันนิดเดียวนักเรียนคิดแบบเนี้ยทุกบ้านแล้วในโลกเนี้ยในประเทศเนี้ย มีบ้านกี่หลังเราทำแบบนี้ทุกบ้านอะ จากที่มันน้อยๆอยู่มันก็ทำไมคะเยอะได้ใช่ไหม ช่วยกันปลูกต้นไม้เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเป็นแหล่งดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาเอาไว้ทำอะไรสังเคราะห์แสงนั่นเอง เนาะ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าเช่นใช้เสร็จแล้วก็ถอดปลั๊กออกปิดสวิตช์ใช้งานก็ เหมือนไม่ใช้แล้วก็ดึงปลั๊กออกไม่เสียบปลั๊กทิ้งไว้อะไรประมาณนี้เพราะว่า พลังงานไฟฟ้าก็ได้มาจากเขาเรียกว่าอะไรอะใช้เชื้อเพลิงเยอะพอใช้เชื้อเพลิงเยอะเราก็ต้องไป เขาเรียกอะไร ถลุงไปทำอะไรที่ให้มันได้เชื้อเพลิงออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดมลภาวะมลพิษต่างๆประมาณนี้เนาะ ลดการใช้สารเคมีนะคะควรที่จะแบบว่า ใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติเนาะไม่ใช้ปุ๋ยนู่นนี่นั่นปุ๋ยเคมีนอกจากจะทำให้เกิดไนตรัสออกไซด์แล้วเนี่ยบางที ผู้บริโภคเนี่ยก็จะได้รับอันตรายจากสารเคมีด้วยเนาะประมาณนี้ ครูใหม่มีคำถามให้เรียน แบบว่าคิดเล่นๆว่าเฮ้ย ภัยธรรมชาติและปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ครูใหม่สอนไปทั้งคลิปที่แล้วและคลิปนี้เนี่ยมีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมยังไง มีแน่นอนเพราะอะไรภัยธรรมชาติก็บ้านเรือนเสียหายสิ่งมีชีวิตล้มตายผู้คนบาดเจ็บ เนาะ ส่วนหากเกิดภาวะเรือนกระจก ที่แบบมันไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้การดำรงชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนสภาพไป อุณหภูมิของโลกเปลี่ยนแปลงไปเราใช้ชีวิตได้ทำไมยากขึ้น นะคะเราเนี่ยยังแบบหาซื้ออะไรมาเหมือนแบบให้ตัวเองอยู่รอด พอประมาณได้แต่สัตว์ ในป่าในอะไรเงี้ยถ้าแบบเกิดไฟป่าถี่ขึ้นต้นไม้ แบบโดนตัดไปเยอะขึ้นสัตว์ป่าอะไรเงี้ยนักเรียนเขาไม่ได้แบบเหมือนมนุษย์เราอ่ะเขาก็ไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นเขาอาจจะล้มตายหรือว่าสูญพันธุ์ไปได้ตรงนี้ก็ครูใหม่ก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับการดูแลโลกของเราเนาะรักโลกนะคะ รักตัวเองด้วยแต่ไม่ใช่แบบรักตัวเองที่นี้ คือแบบไม่รักโลกเลยอะ ไม่ขนาดนั้นนะคะเราก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อแบบชาวโลกของเราด้วย นะจ๊ะก็เดี๋ยวกลับมาพบกับครูใหม่ได้ใหม่ในคลิปถัดไปเนาะสำหรับวันนี้ในเรื่องของภาวะเรือนกระจกปรากฏการณ์เรือนกระจกก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูใหม่ด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาให้นักเรียนได้รับชมกันอีกนะจ๊ะบ๊ายบาย